สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามีใครเนี่ยมาแอบมาใช้ Wi-Fi บ้านเราหรือเปล่า มีวิธีการเช็คมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ Fing Network Tools นั่นเองนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆจะต้องล็อกอินหรือว่าเข้า Wi-Fi ของตัวเองก่อนเนาะ ใช้ Wi-Fi อย่าใช้เน็ตมือถือนะ แล้วก็จะมี Wi-Fi ที่เราใช้เนี่ยปรากฏอยู่นะครับ Connect with Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้ Scan for device เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ของเราไว้นะครับ แสดงอยู่ด้านนี้ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับในบ้านเราหรือว่าโทรศัพท์ของในบ้านที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ถ้ามันไม่มี รายชื่อ list อยู่ในนี้เนี่ยที่มันเกินออกมาเนี่ยแสดงว่ามีคนมาแอบใช้ในส่วนของ Wi-Fi เรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จัดการได้นั่นเองนะครับ โดยการเปลี่ยนรหัสผ่านนั่นเองนะครับ